สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง extension นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับคำว่า extension นะครับ แล้วจากนั้นมันจะมี 2 อันนะ ให้เราเลือกตัวที่ 2 นะครับ extension manager นะ คลิกเลือกเข้าไปนะครับ จะมีคำว่า install extension อยู่นะครับ ให้เราเลือก install extension นะครับ ไปหาไฟล์ที่ขึ้นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นนามสกุล rbz นะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดของเรานะ เราน่าจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ BIM2 ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาติดตั้งตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ลงไปนะครับ นี่ จากนั้นก็กดเปิดได้เลยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตรงระหว่างนี้นะ ตอนนี้คือผมเคยติดตั้งไปแล้วนะ มันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกเลื่อนไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงที่ด้านบนด้านข้างด้านล่างก็ได้นะ จะขึ้นให้เราล็อกให้เราออโต้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ